และเส้นทางที่เต็มไปด้วยความธุรกันดานขนาดนี้พวกเขาก็หวังว่ามันจะคุ้มค่ากับการที่ต้องเอาลำหํมมาเสี่ยงกับอันตรายมากมายขนาดนี้แน่นอนพวกเขาทำเพื่อความสาใจมันเป็นความสาใจที่คุณหาไม่ได้จากการนอนเกาหําดูเน็ตฟลิกหลังมือค่ำโอ้โหนี่ฝุ่นคะคลุ้งมันตะกุยดินได้อย่างดีเยี่ยมและดูเหมือนจะดีเยี่ยมจนเกินไป ฟังจากเสียงเครื่องยนต์เหมือนว่ารถของเขานั้นไม่ค่อยเต็มใจที่อยากจะพาเขาขึ้นไปบนเนินนั้นสักเท่าไหร่นะและการควบคุมนั้นเหมือนกับเขานั้นเพิ่งจะสวงจากการแดกเล่าขาวเขาขึ้นไปด้วยรอบที่ต่ำโอ้รถหมดแรงคนก็ยังไม่หายแห้งแบบนี้กลับไปนอนดีกว่าเฮ้เจคอบนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์โชเนี่นอกจากควันจะขาวแล้วเนี่ยดูจากสภาพแล้ว เขาควรที่จะไปเช็คอย่างแท่นเครื่องโดยด่วนเลยนะสวิงอารมหลังที่ถูกยืดยาวออกไปร่วมเมตรพวกเขาดัดแปลงมันอย่างดีมันยอดเยี่ยมในการปีนป่ายแถมดอกอยางนั้นก็เต็มไปด้วยน็อตแน่นอนมันถูกออกแบบและคิดค้นมาแล้วสำหรับการไต่